ที่อีกหนึ่งผู้ประกอบการครับอันนี้เป็นร้านที่ผมเองเนี่ยก็เคยชิมเหมือนกันก็คือร้านของเจ้จงนะหรือว่าพี่จงใจเจ้าของร้านหมูทอดเจ๊จงก็เป็นร้านชื่อดังแถวแถวย่านพระราม
ค่ะ ร้านดังนะ อา ค่ะ
4นะฮะทีนี้ล่าสุดเนี่ยก็คือได้รับผลกระทบจากโควิดเหมือนกันนะฮะก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดนะเพื่อชี้แจงเกี่ยวกับการปิดร้านสาขาหลักแล้วก็สาขาย่อยนะฮะหลังจากที่พบว่าทางลูกสะใภ้เนี่ยก็กลายเป็นผู้ติดเชื้อโควิดนะครับซึ่งทางเพจ
อืม ค่ะ อืม
Facebook ร้านหมูทอดเจ๊จงเนี่ยก็ได้โพสต์ประกาศปิดร้านนะครับในสาขาพระราม 4 แล้วก็สาขาต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่นสาขาพัดพงศ์อโศกวัชรพลสามย่านก็เพราะว่าเป็นสาขาเล็กนะครับต้องรับของจากสาขาใหญ่
ค่ะ อืม
โดยเจ้จงเนี่ยก็ออกมาเองเลยนะออกมาไลฟ์สดถึงเรื่องนี้ว่าจะต้องมีการปิดร้าน 14 วัน
อืม
นะครับเพื่อความปลอดภัยซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีเสียงของเจ้จงมาด้วยไปฟังกันเลยครับ
ค่ะ
จะต้องมารับที่เจ้าต้องเอาอาหารจากสาขาพระราม 4ไปอะค่ะ เจ๊ขอปิดเพื่อที่จะกักตัว เจ๊เองแล้วก็ลูกๆแล้วก็ ลูกน้องเจ๊14 วัน สาเหตุเพราะว่า ลูกสะใภ้เจ๊อะค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วอะเขาจะมาทำงานที่พระราม 4ประมาณ6 โมงเช้าแล้วเขาก็จะอยู่ในออฟฟิศซึ่งเขาก็เหมือนเป็นเลขาเจ๊อะเนาะ แล้วเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายเขาก็ได้ไปหาหมอแล้วก็ตอนเย็นก็รู้ว่าผลออกมาว่าเป็นโควิดใช่ไหมคะพอรู้ว่าเป็นโควิดเสร็จปุ๊บเจ๊ก็เรียก ลูกๆเจ๊แล้วก็บรรดาลูกน้องมาคุยว่าเราจะต้องปิดโต๊ะปิดร้าน14 วันนะเพื่อที่จะกักตัวซึ่งจริงๆแล้วพวกเจ๊ยังไม่มีอะไรณตอนนี้เจ๊ก็ยังไม่ได้มีอาการอะไร แต่เจ๊มีความรู้สึกว่า เจ๊จะต้องรับผิดชอบต่อสังคมคืออย่างน้อยเราต้องปิดร้านเพื่อที่จะกักตัวก่อนคือเราไม่รู้ว่า ใครหรืออะไรจะเป็นยังไงบ้าง
อืม
แต่อย่างน้อยถ้าเกิดเจ๊เป็นหรือ ภายในครอบครัวอีกหลายๆคนเป็นเนี่ย เราก็จะได้ไม่เป็นการแพร่เชื้อออกไปแล้วก็ตอนแรกเจ๊คิดว่าเจ๊จะไปตรวจวันนี้แล้วแต่ว่าหา โรงพยาบาลไม่ได้ เพิ่งจะได้โรงพยาบาลซึ่งจะได้เป็นวันที่28คือพรุ่งนี้ พวกเจ๊แล้วก็ลูกๆเด็กๆก็จะไปตรวจกันแล้วถ้าผลเป็นยังไงแล้วเจ๊จะมาบอกนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีหลายๆคนสงสัยว่าเจ๊รู้มาก่อนหน้านี้ไหมไม่รู้นะคะที่วันอาทิตย์ที่เจ๊ปิดร้านเนี่ยธรรมดาวันอาทิตย์เนี่ยจะขายใช่ไหมคะแต่อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเจ๊ปิดร้านเพราะว่าการไฟฟ้าเขาตัดไฟแถวแถวร้านเจ๊เนี่ยค่ะพระราม 4ทั้งหมดเจ๊เลยต้องปิดไฟ เพราะฉะนั้นเจ๊ก็ต้องขอโทษกับทุกๆคนด้วย แล้วก็แอบเสียใจอยู่นิดนึงเพราะว่ากำลังจะ ทำอาหารไปช่วยให้กับคนที่กักตัวอยู่ที่บ้าน เพราะว่าได้มีหลาย ๆ คนติดต่อมาแล้ว แต่แรกว่าจะเริ่มทำวันนี้ค่ะ วันที่ 27 นี้ แล้วพอมารู้ว่าลูกสะใภ้เป็นติดโควิดเมื่อวันที่ 26 สุดท้ายก็เลยต้องโทรไป บอกพวกเขาหลาย ๆ คนที่ติดต่อมาว่าเจ๊ต้องขอโทษด้วย คือเจ๊ก็ไม่สามารถที่จะไปช่วยเขาได้นะตอนนี้
นั่นก็เป็นเสียงของทางเจ้จงนะครับหรือว่า
อืม ค่ะ
คุณจงใจนะแล้วก็บอกเอาไว้ว่าอย่างวันนี้เนี่ยก็ในช่วงบ่ายโมงก็จะมีเจ้าหน้าที่มาฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อที่ทางร้านของเจ๊ด้วยนะครับก็ขอให้เจ๊แล้วก็ให้ครอบครัวให้น้องๆที่ทำอยู่ที่ร้านเนี่ยพนักงานทุกคนขอให้ปลอดภัยไม่เป็นโควิดนะครับ
อืม ค่ะ พนักงาน อืม ค่ะ ค่ะเห็นว่าเจ้จงไปตรวจจะไปตรวจโควิดวันนี้ด้วยนะคะ
ครับ
ก็คือเขาบอกเลยนะว่าลูกสะใภ้เนี่ยค่ะทำงานอยู่สาขาใหญ่สาขาคลองเตยใช่ไหมแล้วก็ปกติไม่ได้ออกมาหน้าร้านก็จะอยู่ในห้องทำงานตลอดก็ไม่รู้ว่าติดมาได้ยังไงนะคะนี่ก็น่าสงสัยเหมือนกันนะคะอะ
ครับ